คุณแม่มานั่งซิดเบ็ดนะคะ นั่งซิดเบ็ด ออกจากหน่อไม้ก็มาซิดเบ็ดได้ปลาอยู่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เวียกแต่ละมื้อหาอยู่หากินจ้ะหาหาเช้ากินค่ำ
หนูว่ายายเป็นคน
เอาเอาอีปูอีปูแม่บ่เอาอีปูบ่
บ่
อีปู อีปูไข่บ่
มันกัดมันนั่นมันกัดปลาพอสิบ่อยากเอาใส่นำมันก็คือปลา
อืม อีปูพี่น้อง
มันกัดปลา
ออกมาซิดเบ็ดกับแม่ เบิ่งสุด สุดนางจี <laughs> สุดสุดมาหาสุดมาหาปลา มีคันห่มพร้อม <laughs> มาซิดเบ็ดกับคุณแม่พี่น้อง <sighs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนฮ้อน ปลาก็อยู่ในกระคุ พุ่น โอ้เห็นบ่ ได้อยู่เด้อพี่น้อง ได้อยู่หมานอยู่ หากลับบ้านแล้วบาดนี้ ป่นปลาจ้าพี่น้อง กินข้าวกับป่นปลา นี่น้ำไม้ ผัก แจ่วที่เฮ็ดเมื่อวานนี่ มาจ้ากินข้าวน้ำกันจ้ากินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องจ้า ฝนตกฟ้าฮ้อง นั่งกินข้าวผู้เดียว เด็กๆไม่กินนะคะทุกคนเด็กๆเฮ็ดหยังกินบุนี่ สงสัยสิทอดไส้กรอก ส่วนนางจีก็กินนี่ค่ะ นี่ป่นปลาทู เอ้ยป่นป่นปลาที่ไปหามาได้ <laughs> เว้าผิด ป่นปลาที่หามาได้ที่ซิดเบ็ดมาได้พี่น้อง ต้มหน่อไม้แจ่ว ผักกระถินผักกระถินผักเกษตร